เรื่องเห็นใจข้าบ้างเทียนมีมี่ ตอนที่สองไฮยูวี ดรุณีหยกดำ ณ ลานกว้างที่ปูไว้ด้วยแผ่นศิลาตัดเรียบเรียงกันสวยงามปูไว้ทั่วลานหลังของหอบูรพา เว้นไว้เพียงต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา ดรุณีร่างแบบบางที่ย่างเข้าวัยสาวกำลังกรีดกรายร่ายรำตามเสียงผีผาที่ดังให้จังหวะ เสียงผีผาแว่วเข้าหูเหล่านางคณิกาที่ยามนี้บ้างนอนเอกเขนกเอนกายอย่างเกียจคร้าน บ้างนั่งกินขนมของขบเคี้ยว บ้างกำลังจัดการเลือกเสื้อผ้าเครื่องประดับเตรียมตัวเพื่อเริ่มงานในค่ำคืนที่จะถึง เสียงผีผาหรือเสียงพิณดังในเวลาบ่ายเช่นนี้มานานจนเป็นที่เคยชินของพวกนาง วันนี้ท่านอาหญิงลี่ยงก็ยังฝึกเคี่ยวกรำนางเช่นเคย ยายไม่รู้จักเหนื่อยหน่ายกันบ้าง ข้าก็เห็นนางเรียนทั้งพิณทั้งผีผา อีกทั้งไร่ลำก็เรียน ยายต้องเคี่ยวเข็นนางนัก สตรีชุดเขียวที่ผู้คนที่นี่เรียกนางว่า จูมู่ลี่ วงเล็บมรกต กล่าว พลางหยิบทอเชื่อมที่วางอยู่บนจานกระเบื้องเบื้องหน้าเข้าปาก ก่อนจิบชาตาม นางเด็กนั่นก็ยังไม่บ่นสักคำ เจ้ากลับทำเป็นหนักบ่าแทนนางไปใหญ่ เป็นนางเองที่อยากอยู่ที่นี่ก็ต้องทนเรียนรู้ ลำดัดแข้งดัดขาสิ อีกสตรีที่นอนเหยียดกายอย่างเกียจคร้าน ผู้คนเรียกนางว่า หลันเป่าสือ วงเล็บ ไพลิน กล่าว พวกเราล้วนมีลูกเป็นทรัพย์อยู่แล้ว ยายต้องดิ้นรน เป็นอย่างพวกเราไม่สบายกว่าหรือ แค่นั่งรินสุราออดอ้อน ป้อนคำหวานและทำอย่างว่า แค่นี้อยากได้อะไรข้าก็ได้ง่ายดายนัก ไม่เห็นจะต้องไปทนดัดแขนดัดขาให้เหนื่อยยาก ดีดผีผาดีดพิณจนนิ้วมือด้าน นางผู้สวมใส่ชุดแดงคือแม่นางหงเป่าสือ ทับทิมกล่าว พลางใช้กลีบดอกไม้สีชมพูสดค่อยๆบรรจงทาลงบนเล็บเพื่อเพิ่มสีสันให้เล็บมือนาง นิ้วมือนางนั้นเรียวงามสวย แลดูนุ่มนวลดูก็รู้ว่าไม่เคยแตะต้องงานหนัก นางเด็กนั่นไม่อยากขายเรือนร่างก็ต้องขายความสามารถ อยากอยู่ที่นี่ไม่แค่เป็น แต่ต้องเก่งด้วย หอบุรพาแห่งนี้ไม่ใช่ผู้ใดอยากเข้ามาเป็นเด็กของที่นี่ก็เข้ามาได้ง่ายๆ ที่นี่เลือกลูกค้าหากไม่ใช่ขุนนางพ่อค้าคฤหบดีที่ร่ำรวยมีเงินมีทองมากล้น ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าหอบุรพาแห่งนี้ได้ แม่นางจือชุ่ยจิง อเมทิส กล่าว เจ้าว่านางไม่อยากขายเรือนร่าง แต่เหตุใดนางยอมฝึก ยอมเรียนรู้ร่างกายบุรุษ แม่นางเจิ้นจู ไข่มุกให้สงสัย ข้าก็ว่าแปลก ในเมื่อนางไม่ยอมขายตัว แต่เหตุใดนางต้องการเข้าห้องเงา ห้องนั้นมีไว้เพื่อให้ดรุณีมือใหม่ที่ยอมขายเรือนร่างแอบดูแอบเรียนรู้กายบุรุษ ยามบุรุษทำกามกิจกับสตรี แม่นางไฉเซ่อพลอยสีกล่าว ห้องนั้นตนและเหล่าสตรีที่ขายเรือนร่างต่างผ่านตามาแล้วก่อนลงมือภาคปฏิบัติ นางเรียนรู้ฝึกฝนศิลปะการใช้กิริยามารยา และเสน่ห์หญิงยั่วยวนเพื่อให้ตราตรึงใจชาย เพื่อสิ่งใดในเมื่อนางไม่ต้องการขายเรือนร่าง จะว่าไหม แม่นางเหมาเหยียนซื่อไพฑูรย์กล่าวอย่างไม่เชื่อถือ ข้าได้ยินว่านางเคยเป็นคุณหนูบุตรพ่อค้าคฤหบดีผู้ร่ำรวย แม่นางซิงกวงสือพลอยตาแมวทำท่ากระซิบกล่าว แล้วอย่างไร คุณหนูหรือข้าก็เคยเป็น แต่ตอนนี้ข้าคือจ้วนซื่อ เพชรแห่งหอบุรพา ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อยู่จุดนี้นับว่าดีกว่าหอคณิกาชั้นต่ำ ที่ถูกทารุณใช้งานยิ่งกว่าทาส ฮึ ยามครอบครัวล้มละลายถูกบิดาขายให้หอบุรพา นับว่าบิดามารดาเมตตาข้ายิ่ง ข้าพอใจที่เป็นอยู่ในตอนนี้แล้ว แม่นางจ้วนสือเพชรงามแห่งหอบุรพากล่าวอย่างไม่ยีระ ใครไม่อยากเป็นคุณหนูผู้สูงส่งบ้าง อดีตนางก็เคยเป็น แต่ตอนนี้แม้นางไม่สามารถเดินเชิดหน้า ทำจมูกสูงอย่างเช่นอดีต แต่นางก็คือดาวเด่นของหอบุรพาในยามนี้ เป็นสตรีที่เหล่าบุรุษยอมจ่ายด้วยก้อนทอง เพียงแค่ค่ำคืนเดียว อีกทั้งนางสามารถเลือกที่จะรับหรือไม่รับแขกก็ได้ หอบุรพาให้อีจี้ ดาวประจำหอเช่นนางมีสิทธิพิเศษ นางเป็นที่ต้องการของบุรุษมากกว่าพวกคุณหนู พวกเหล่าฮูหยินพวกนั้นเสียอีก น้องใหม่ที่จะเข้าหอบุรพา ท่านอาหญิงลี่ยงได้ตั้งชื่อให้นางแล้วรู้หรือไม่ ทายซิว่านางชื่อว่าอะไร แม่นางซิงกวงสือพลอยตาแมวกล่าวถาม ชื่อว่าอะไร เสียงเหล่านางพากันถาม ไฮยูวี หยกดำ เหตุใดเรียกว่าหยกดำ ทั้งที่นางอายุยังน้อย หยกดำแม้นเป็นของหายากมีราคา ราคาสูงเทียบเทียมเพชร แต่ก็ดูอึมครึม มืดมัวมิสดใสสมวัยของนาง แม่นางเจิ้นจูไข่มุกกล่าว เหตุเพราะนางไม่สวมชุดสีอื่นนอกจากสีดำนะสิ แม่นางซิงกวงสือพลอยตาแมวกล่าว ไฮยูวี ต่อแต่นี้เจ้าใช้นามนี้ ไม่ว่าเจ้าต้องการอะไรจากหอบุรพาแห่งนี้ ข้าหวังว่าที่นี่จะให้เจ้าได้สมปรารถนา แต่เจ้าอายุยังน้อยยายเลือกทางเดินนี้ ข้าสามารถแต่งให้เจ้ากับบุรุษหนึ่งบุรุษใดได้ เจ้าจะได้ใช้ชีวิตสุขสงบไม่ดีกว่าหรือ อาหญิงลี่ย่งแห่งหอบุรพากล่าว ท่านอาหญิง ข้า ข้าไม่ต้องการเช่นนั้น ข้าต้องการอิสระ ไม่ต้องการผูกมัดตัวเอง ดรุณีที่ได้นามใหม่ว่าให้ยูวีกล่าว นางอายุยังน้อยหากมีใบหน้าที่สวยงาม ตาคู่งามที่แลดูเศร้าหวานน่าสงสาร จมูกโด่งน่ารักริมฝีปากกลับอวบอิ่ม แลดูนิ่มนวล ใบหน้านี้ไม่เคยแย้มยิ้มเล่นหัวผิดกับดรุณีวัยเช่นนางที่ควรจะมี แต่เมื่อเจ้าก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้แล้วก็หมดสิทธิ์เลือกบุรุษดีๆได้ เจ้าอาจเป็นได้เพียงนางบำเรอลับๆของบุรุษ หรืออย่างดีที่สุดที่สตรีในหอบุรพาแห่งนี้ได้ ก็คือฮูหยินรองของบุรุษ ท่านอาหญิงลี่ยงของหอบุรพาถอนหายใจ ก่อนถามเด็กหญิงเบื้องหน้า ข้าไม่มีอะไรต้องเสีย ตัวข้าได้ตายไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน ยามนี้ข้าจะใช้ชีวิตไร้แส้ไร้นาม เป็นไฮยูวีของหอบุรพา ข้าขอขอบคุณท่านอาหญิงที่ช่วยเหลือข้าไว้ รับเลี้ยงดูข้าต่อจากมารดาบุญธรรม ท่านสอนข้าให้เรียนรู้คุณค่าและความลับของร่างกายสตรี ดรุณีกล่าวคำ ยามนั้นนางที่เป็นเพียงเด็กน้อยสิ้นเรี่ยวแรงนอนทอดร่างข้างทาง โชคดีที่มีสตรีชาวบ้านผู้มีใจเมตตาผ่านทางมา เข้าโอบอุ้มช่วยเหลือ แต่ครอบครัวนั้นก็ไม่ได้มีฐานะ ทั้งยังมีบุตรีแล้วถึงสามคน การรับเลี้ยงดูเด็กหญิงเพิ่มขึ้นผู้หนึ่งนับว่าเป็นภาระไม่ใช่น้อย นางเคยแอบได้ยินบิดาบุญธรรมกล่าวกับมารดาบุญธรรมถึงภาระที่ต้องแบกเพิ่ม เมื่อนางอายุเข้าสิบขวบจึงขอให้มารดาบิดาขายนางเสียด้วยวัยอันน้อยนิดแต่นางกลับมีความคิดแค้นฝังลึก สมองน้อยของนางจึงปัญหาหนทางดับไฟแค้นอยู่ทุกค่ำคืน หากนางยังอยู่กับครอบครัวนี้ นางย่อมไม่มีหนทางแก้แค้น นางต้องการก้าวขึ้นให้สูง สูงกว่าเพื่อที่จะมีโอกาสยืนในจุดที่เห็นมันผู้นั้นได้เต็มตา ย่อมต้องพึ่งพาสถานที่ที่ที่คนเช่นมันมักไปเยือน มารดาบุญธรรมอย่างไรก็ไม่ยอมขายนาง ในวันหนึ่งนางจึงกล่าวเรื่องนี้ให้บิดาบุญธรรมทราบ นางยอมขายตัวแต่ขอความเมตตาให้ขายนางให้หอคณิกาที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองเจิ้งโจว จากวันแรกที่ถูกขายผ่านมาสี่ปี นางทั้งรับใช้หยิบจับช่วยเหลือเหล่าคณิกาที่มีโอกาสได้เห็นได้ยินการกระทำในหอบุรพา นางสะสมเรียนรู้อีกทั้งได้ฝึกฝนศิลปะร่ายรำดนตรี รวมทั้งเหล่าดรุณีรุ่นเดียวกัน เพื่อเตรียมเป็นหนึ่งในหอคณิกาแห่งนี้ ไฮ่ยูวี เจ้าเป็นดรุณีที่สวยงาม เจ้ามีรูปกายสมส่วน ร่างกายเจ้าเติบใหญ่เบ่งบานสมบูรณ์เกินวัย หากเจ้าไม่บอกอายุจริง ย่อมไม่มีผู้ใดรู้ว่าเจ้ายังเป็นเด็ก เจ้ามีเรือนร่างที่งดงามร่างกายนี้ไม่เพียงเป็นทรัพย์ติดกายแต่ยังเป็นอาวุธร้าย เจ้ามีอาวุธที่ดีเลิศกว่าผู้อื่น ข้าสอนเจ้าให้รู้จักใช้มัน ข้าขอบอกเจ้าอีกครั้ง อาวุธอะไรก็ไม่ร้ายเท่ามารยาของสตรี บุรุษเก่งกล้าเพียงใดก็ยากผ่านด่านสาวงาม มีให้เห็นตั้งแต่บรรพกาล เพียงแต่เจ้าต้องรู้จักยิ้มหวาน แม้รู้สึกมิต้องใจ รู้จักเวลาไหนควรร้องไห้หลั่งน้ำตา แม้ไม่ได้เศร้าใจ น้ำตาคือสิ่งที่ช่วยให้สตรีได้ในสิ่งที่ต้องการ การร้องเพลงร่ายรำให้สวยงามเป็นเพียงเสน่ห์ขั้นพื้นฐาน แต่การรู้จักสร้างเสน่ห์จากภายใน จากกายเจ้านั่นคือเสน่ห์ขั้นสูง รู้จักการส่งสายตาและสร้างรอยยิ้ม รู้เวลาใดควรเอียงอายโศกเศร้า ทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดี ไม่พร่ำเพรื่อ การทำให้บุรุษที่อยู่เบื้องหน้าเจ้ารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มีคุณค่า เป็นผู้ที่สูงส่งที่สุด นั่นคือเสน่ห์ขั้นสูง สตรีกลางคนผู้คร่ำหวอดในวงการขายรูปโฉม ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหอคณิกาบุรพา กล่าวอย่างเมตตา หน้าที่นางคือขัดเกลาสั่งสอน ทั้งกิริยาและมารยาทขั้นสูงนอกจากการร่ายรำและดนตรีแล้ว มีดรุณีไม่มากที่สามารถเรียนนาฏลีลาร่ายรำและการดนตรีได้ดี บางนางยอมแพ้ยอมที่จะขายร่างกายที่ง่ายกว่า เห็นมีเพียงสามสี่นางที่พอจะทำได้ แต่มีหนึ่งเดียวที่ทำได้ดีมาก คือไฮยูวี หยกดำผู้นี้ นางนึกเห็นใจดรุณีทุกผู้ที่ต้องมาอยู่ในหอแห่งนี้ บางนางเต็มใจก็แล้วไป บางนางจำใจ แต่ไฮยูวีผู้นี้ ผู้มีดวงตาหวานเศร้านี้ ดูทั้งจำใจและเต็มใจ ขัดกันอยู่ในที ไม่รู้มีความตื้นลึกหนาบางอันใดที่ทำให้นางเลือกเส้นทางสายนี้ ข้าช่วยได้เพียงสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเจ้าใช้ความสามารถใช้ร่างกายใช้มารยา สอนแล้วก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาความสามารถ โอกาสและวาสนาของแต่ละคนที่จะใช้ในสิ่งที่ข้าสอนได้แค่ไหน ทุกอย่างไม่แน่นอน ใช่ว่าดาวเด่นของหอบุรพาจะโชคดีทุกคน หรือได้ทุกอย่างที่ต้องการ บางนางชีวิตบั้นปลายตกต่ำกว่าบ่าวรับใช้ก็มีให้เห็น เจ้าจึงต้องรู้จักจัดระเบียบชีวิตตัวเองไฮยูวี เพื่อวันหนึ่งที่เจ้าจะต้องออกจากที่แห่งนี้ไป ไม่มีคณิกาสูงวัยที่นี่ จบตอนที่สอง ไฮยูวี ดรุณีหยกดำ